เปิดแม่งตรงชายแดนเราเนี่ยแหละตัวการพนันเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นตัวฝั่งนี้เป็น เป็น entertainment complex ที่ไม่มีการพนันมึงจะว่าอะไรกูอย่าไปดูถูกว่าเขมรเขาอยู่ได้เฉพาะบ่อนนะไอ้นั่นเขาอยู่ได้มันเป็นสายเลือดใหญ่
คุณผู้ชมครับพี่กบกลับมาอีกแล้วนะครับมีเรื่องราวมากมายมาฝากกันสำหรับคลิปนี้นะครับไปติดตามพี่กบได้นะครับในคุยสบายสบายสไตล์คุณกบครับ
เราก็ไม่รู้จริงเลยนะแต่ว่ามันก็ คิดได้นะว่ามันเป็นทฤษฎีสมคบคิดเราเขมรต่ำเขมรสูงนะครับเพราะมันเขมรด้วยกันแล้วมันก็ enjoy บ่อนด้วยกันด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นไปได้เป็นไปได้แต่ว่าผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าอย่าไปดูถูกว่าเขมรเขาอยู่ได้เฉพาะบ่อนนะไอ้นั่นเขาอยู่ได้สำหรับพวกหัวหัวใหญ่ๆใช่ อันนั้นจริงจริงแท้แน่นอน แต่จริงๆแล้วผมพูดอยู่เสมอนะครับว่าใน Southeast Asia ก็มีแต่อีสานเรากับเขมรเท่านั้นที่เป็นที่ราบลุ่มสามารถพัฒนาอะไรทางการเกษตรให้เป็นเป็นคลังอาหารของโลกได้ ได้อีกเยอะเลยแล้วคุณรู้ไหมผมเคยไปดูปลูกมันในเขมรผมจะเป็นลมตายมันปลูกยังไงของมันว่ามันใหญ่กว่าบ้านเราตั้งเยอะผมไปดูมันอยู่เนี่ยมันปลูกได้ดีมากเลยในลาวปลูกกล้วยหอมเนี่ยโอ้ยเป็นลมตายแต่ทำไมทำไมเกษตรบ้านเราถึงได้เป็นแบบนี้เนาะขำอ่ะผมยังอยากฝากเลยว่าถ้าเรื่องของเขมรเนี่ยนะครับที่แน่ๆผู้นำเขาเนี่ยต้องออกมาดิ้นรนเนี่ยผมคิดว่าชัดเจนก็คือเรื่องบ่อน มันเป็นสายเลือดใหญ่ที่จะไปหล่อเลี้ยงมันจะเกี่ยวอะไรกับเมืองไทยหรือไม่รู้ก็เราก็ไม่รู้แต่เราทะลึ่งจะไปเปิดบ่อนคาสิโนเหยียบตีร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนใหม่ที่ตีลังกากลับใหม่เปิดแม่งตรงชายแดนเราเนี่ยแหละแต่อยู่ข้างเขาแต่ว่าเรามาต้องมาลงที่เรา เอออย่างนี้ก็ยังได้ แล้วฝั่ง entertain มาอยู่ที่เราก็ยังได้ ตัวการพนันเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นตัวฝั่งนี้เป็น เป็น entertainment complex ที่ไม่มีการพนันมึงจะว่าอะไรกู ไอ้การพนันอยู่บ้านนู้นไว้มันไม่อยู่บ้านกูแล้วก็ enjoy แบ่งกัน เออนี่เป็นเป็นผมคิดประหลาดประหลาดของผมนะ เส้นพรมแดนที่ชัดเจนมันมีอยู่แล้วฝั่ง entertainment อยู่ฝั่งนี้เลยแล้วจะข้ามไปเล่นก็ขับรถไปเล่นเลยบ้านไม่เกี่ยวเราแต่ว่าคนไทยเราจะป้องกันยังไงก็แล้วแต่เราต้องวางมาตรการอันนี้มันต้องป้องกันนะการพนันไม่ใช่เรื่องดีนะผมบอกคุณตรงไม่ใช่เรื่องดีนะแต่อย่าดัดจริตเอามาเป็นข้ออ้าง ที่เอาดีใส่ตัวสู้ใส่คนอื่นเนี่ยดัดจริตเยอะพวกดัดจริตมีเยอะเห็นได้เยอะเพราะฉะนั้นก็คุยกันแบบเปิดๆว่ามันเราก็ไม่อยากได้บ่อนอะไรนี่นะครับแต่ว่า Entertainment Complex เป็นเรื่องที่มีแต่ว่าสองอย่างนี้มันต้อง complement กันมันถึงจะสร้างโมเมนตัมได้แล้วถ้ามาลงฝั่งเรา let's say การบินเราสะดวกรถไฟเราสะดวกการขาอาหารการกินเราสะดวกเอาก็ดิมึงก็เอาค่าบ่อนไปดิฝั่งนู้นน่ะ เออไม่เลวนะ ทีนี้เรื่องเรื่องการทางทหารเนี่ยผมก็ไม่รู้นะผมยังเชื่อว่าความแตกต่างระหว่างทัพสองกับทัพหนึ่งเนี่ยมันเป็นบทพิสูจน์ให้ประชาชนสงสัยนะว่า เฮ้ยทำไมทัพหนึ่งไม่ขยื่นขยื่นเลยเหรอวะนะ แล้วมันไหนใครพูดนะ เราจะไม่ยอมให้เสียแผ่นแผ่นดินไปสักแม้แต่ตารางนิ้วเดียวแม่งเข้ามาในกี่ร้อยเมตรนั่นน่ะ เอาช่วยเอาคลิปที่พูดนะเอามาดูดิว่ากี่ร้อยเมตรนะเอาแค่นี้ ผมก็สงสัยว่ามันมีอะไรที่มันเป็น อเจนดาที่พูดไม่ได้นี่เราก็ไม่รู้นะเราไม่ใช่ทหารแต่ข้อหนึ่งนะผมขอชื่นชมทหารเก่งๆวิศวกรที่เก่งๆการที่เราทำจรวดได้อือหือ หล่อครับส่งเสริมเยอะๆครับแบบนี้ส่งเสริมเยอะๆเปิดให้มีการลงทุนเยอะๆส่งเสริมเยอะๆอันนี้หล่อครับเป็นเขี้ยวเล็บที่ดีเรื่องเขมรเนี่ยไม่จำเป็นต้องทะเลาะเราอย่าไปหาอิชชูที่ทะเลาะกับเจ้าไอ้ประเทศเขาประเทศเขามีเจ้าของตัวจริงนะนั่นอย่าไปทะเลาะกับมันแล้วก็ประชาชนไม่อยากทะเลาะกันหรอกครับแต่มันปลูกกันไปปลูกกันมาแล้วไม่มีใครได้ประโยชน์จากการทะเลาะกันจำไว้นะครับไม่มีใครได้ประโยชน์จากการทะเลาะกัน คุยกับพี่มีทางออก
ใครที่ชอบคลิปดีๆของพี่กบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพราะแน่นอนกระดิ่งแจ้งเตือนนั้นก็จะทำให้คุณสามารถรับรู้ ข้อมูลข่าวสารโดยพี่กบนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ